แอะ ทำไมชิ้นแรกก็โดนเลยอ่ะ ตอนนี้พิมก็ได้อยู่หน้าร้าน Marks and Spencer เป็นที่เรียบร้อย เพราะว่าวันนี้พิมจะมารีวิวขนมให้ทุกคนดูกันนะคะ เพราะว่าในร้าน Marks and Spencer เนี่ย ขนมเยอะมาก ช็อกโกแลตอร่อยมาก เดี๋ยวพิมจะลองไปหาขนมที่แบบน่าสนใจสนใจแล้วก็มาชิมรีวิวให้เพื่อนๆดูกัน ไป ตอนนี้ที่อังกฤษคือร้อนมาก ร้อนแบบ disaster เข้ามาในนี้ค่อยเย็นหน่อย โอ้ว้าเยอะมากเห็นไหมทุกคน เรามาหากันเถอะว่าจะกินขนมอะไรดี เชลลี่ มาดูกันเถอะว่ากินขนมอะไรดี อันนี้เป็นแครกเกอร์ โอ้ยพิมจำได้ว่าคุกกี้ชุบชิม อันนี้ทุกคน อันนี้ อร่อยมากแล้วหกสิบเพนเองอ่ะ เฮ้ยอันนี้น่ากินมากเลยอ่ะ โอ้เจลลี่เยอะมาก ว้า อันนี้เป็นอะไรเอ่ย เหมือนคาราเมลเลย ครีมตัดเหรอ อ๋อ นี่ก็ตังเหรียญทองบ้านเรา อันนี้เป็นน้องพริก พริก นี่ทุกคนพิมจะบอกว่าเค้กช็อกโกแลตของที่นี่อร่อยมาก อร่อยมาก อุ้ย อุ้ยเค้กใหม่น่ารักมากเลยดูสิ มีฟุตบอลด้วย นี่ อันนี้คือเค้กโปรดของพิมเพราะว่าตอนวันเกิดเพื่อนพิมซื้อให้พิมกินแล้วแบบ มันอร่อยมาก มันอร่อยมากจนพิมแบบว่าต้องซื้อกลับไปกินอีกแบบกินคนเดียวทั้งก้อนเลยอะไรอย่างเงี้ย ขนมปัง ตรงนั้น ตรงนั้นจะเป็นพวกเนื้อสด เขามีเนื้อสดขายด้วยนะ ที่เนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ ห้ามนอกลู่นอกทาง ภารกิจของเราวันนี้ก็คือหาขนม อันนี้ก็คือเดินมาโซนอาหารสดแล้ว ตอนนั้นก็จะมีเป็นโซนแคชเชียร์ หยิบตะกร้าก่อน ทุกคนเนี่ยพิมจะบอกว่า <laughs> พิมจะบอกว่าอันเนี้ย อันเนี้ยพิมเคยกินแล้วอ่ะ รสชาติแบบไม่ไม่โอเค คือตอนแรกนึกว่าจะเหมือนชีโต๊ดอะ คือแบบร้องไห้ ไม่ชอบเลย ตอนนี้เรากลับมาโซนขนมแต่ว่าไม่รู้ว่าจะลองอะไรดีอ่ะ มัน มันมีเยอะเกินไปอ่ะ อันนี้น่าสนใจ มินิวิป มีวิปครีมหรือเปล่า ใส่ใส่ใส่เดี๋ยว อันนี้ก็น่ากินอ่ะ แบบว่าข้างในเมล็ดน่าจะมีแบบว่าคาราเมลแน่เลยมั้ง เดี๋ยว เดี๋ยวลองดูกันนะ อ้า อันนี้น่ารัก อู้ proud to present ขนมทั้งหลาย ว้า เดี๋ยววันนี้จะมาแกะทุกชิ้นเลย ให้เพื่อนๆทุกคนได้ดู ให้ชิมไปพร้อมๆกับพิมพ์เลย ถึงแม้ว่า พิมพ์จะเป็นคนเดียวที่ได้กินมันทั้งหมดก็ตาม น้ำพร้อมกินหนม กินอะไรก่อนดีตื่นเต้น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 ก็จะน่ารักจนเกินต้านขนาดนี้ จะรักคนนี้เพราะคนอื่นก็สู้เธอไม่ได้หรอกมองที่ไรก็น่ารักและสดใส ใจมันหาหาหายสงสัยจะอยู่ที่เธอ เราจะมาเริ่มด้วยชิ้นแรกกันเอาอันนี้ละกัน อันนี้เป็น marzipan bar <laughs> ไม่รู้มันคืออะไร ก็คือเป็นช็อกโกแลตบาร์แหละ ชิมกันเถอะ เออ อืม มีกลิ่นช็อกโกแลต นี่ทุกคนหน้าตามันเป็นแบบนี้ แบบนี้ครับ หืม หืม เอ๊ะ เอ๊ะ ทำไมชิ้นแรกก็โดนเลยอะข้างในมันเป็นแบบเนี้ย มันคือยาแก้ไออะ search เลยว่ามาซิแพน มาซิแพนคืออะไร เอ่อ มาซีแพนคือขนมประกอบด้วยน้ำตาลน้ำผึ้งอัลมอนด์เป็นหลัก มาซีแพนคือลูกชุบฝรั่ง หืม อาจจะมีบางคนชอบแต่แบบอันนี้ไม่อันนี้ไม่ไหวอะ ยาแก้ไออะ เรายังมีอีกอัน อันนี้อาจจะ <laughs> อาจจะปกติเพราะว่าเป็นวานิลาเฟิร์ด โอ้ my god รสชาติตะกี้ยังตราตรึง นี่ โอเค กลิ่นปลอดภัย อืม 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 โอเค อันนี้อร่อย ช็อกโกแลตวานิลา ค่อยกลบรสชาติของแท่งที่แล้วไปหน่อย อืม อันนี้อร่อยครับ อันนี้ อันนี้พิมเคยซื้อมาแล้ว มันอร่อยอ่ะ แล้วก็ถูกด้วย ไม่ถึงหนึ่งปอนด์ เดี๋ยวแกะให้ดูนะคะ นี่ นี่คุกกี้ช็อกโกแลตชีส อร่อย อืม เพื่อที่พิมจะได้ชิมให้ครบทั้งหมด พิมจะไม่กินเยอะ <laughs> เอาเป็นขนมกรุบกรอบแบบเค็มๆมากดีกว่า นี่ อันนี้คล้ายๆเลบ้านเราเลย ชีสสี่ชนิดกับ onion หัวหอม อืม กลิ่นดี คือที่ไทยเราอ่ะ เราชอบกินเลใช่เปล่า แล้วเหมือนเลของที่เนี่ย มันเปลี่ยนชื่อเป็นวอลเกอร์ ซึ่งพิมพ์อ่ะ ไม่ชอบ มันไม่อร่อยเลยทุกคน มันแบบมันเค็มปี๋แบบเค็มเกลือ คือแบบหวาน มันไม่มีความกลมกล่อมอะไรเลยอะ แล้วแบบกินแบบ vinegar ก็คือเปรี้ยวเปรี้ยวแบบเจ็บลิ้นอะแบบคือไม่สามารถกินทั้งหมดได้ มันมันจี๊ดมากจนเจ็บลิ้นไปเลย พิมก็เลยแบบพยายามหาขนมกรุบกรอบที่รสชาติใกล้เคียงบ้านเราอยู่นะ อันนี้ซองดูดีก็เลยแบบลองซื้อมาชิม คิดถึง sour cream หัวหอมบ้านเราเลย อืม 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 เหมือน sour cream หัวหอมบ้านเราเลย แต่ว่ามันยังมีความเค็มแบบสไตล์ของที่นี่ก็คือแบบเค็มปั๊บขึ้นมาแบบ <laughs> เค็มจ๋าเค็มคืออะไรเงี้ย แต่ว่าพิมพ์ว่าผ่านผ่านป๊อปคอร์นเป็นแบบหวาน จริงๆมันมีแบบเกลือแบบชีสอะไรด้วยแต่ว่าลองมาดูกันว่า แบบหวานจะหวานถูกใจหรือเปล่า พิมคิดถึงป๊อปคอร์นเมเจอร์มาเลยอะทุกคน ป๊อปคอร์นเมเจอร์ที่ไทยคือแบบที่สุดที่สุดในดวงใจ นี่ <laughs> สีน้องไม่หวานเลยอะ ให้ดูชิ้นคือเหมือนเหมือนเหมือนแบบไม่มีน้ำตาลเคลือบอยู่เลย ฮัลโหลวิญญาณน้ำตาล หรือว่าพิมพ์กินหวานเกินไป มันมันหวานไม่สะใจอ่ะ อืมอย่างนี้มีน้ำตาลอยู่ อืม อืม ชิ้นที่มีน้ำตาลเคลือบ อืม อร่อย แต่ว่า คือส่วนใหญ่เหมือนเขาแบบน้ำตาลไม่ทั่วถึง คือ คือราดไม่ทั่วหรือยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าคนไม่ชอบกินหวานก็ แต่ถ้าไม่ชอบกินหวานแต่นี่มันรสหวานนะ <laughs> โอเค โอเค คิดถึงข้าวเกรียบบ้านเราแหละ อันนี้เป็น sour cream and jalapeno combo mix <laughs> อ่านไม่ออกอะ สักอย่าง แต่ว่ามันจะมีหลายหลายแบบเลยเห็นปะ มีหลายแบบ เนี่ย อืมคิดถึงขนมที่บ้าน อืม อืม นี่ทรงอะไรอะทุกคน มันคืออะไรอะ หอย ดอกไม้ อืม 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 ก็อร่อยเนาะเหมือนตอนแรกยังไม่รับรสอืม รสชาติเหมือนขนมที่ไทยเลยอะคือไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไร อืม อร่อย อร่อย ยิ่งอันเนี้ย เครื่องปรุงมันแบบเข้าไปอยู่ในนี้เยอะแล้วแบบเค็มๆ อร่อยชอบ ไม่รู้จะอธิบายยังไงอะแต่อร่อยนะ เหมือนอยู่ที่ไทยอะมันจะมันจะมีขนมที่ไทยที่แบบคล้ายๆอย่างเงี้ย ไอ้ขนมตารางตอนเด็กปะ อืม คล้ายๆแบบนั้นเลยอะแต่ว่ามันก็มีความแบบเค็มสไตล์อังกฤษ เอาก็เหมือนข้าวเกรียบ Proud to present proud to present น้องน่ารักมาก ตาดา แพ็กเกจน่ารักมาก ไม่ดิตัวคุกกี้น่ารักมากเลยอะแบบว่าเป็นสีจีซีรีส์ซีรีส์สงสัยอยากดูซีรีส์ Cereal Milk Cluster Mini Bite มาดูกันว่า จะตรงปกหรือเปล่า อืมเยี่ยมโอ้ น่ารัก ชอบสีน้องน่ารักน่ารัก สีพาสเทลมากเลย กลิ่นก็คือหวานมาก เป็น white chocolate cereal แล้วก็ เม็ดกลมๆสีๆ ก็น่าจะเป็นช็อกโกแลตเหมือนกัน ชิมค่ะ อืม อืม หวานมาก อืม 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 ก็คือซีเรียล เคลือบ white chocolate นั่นแหละทุกคน แต่ว่า พิมรู้สึกว่าไอ้เม็ดสีๆอ่ะ มันเปรี้ยวนิดนึงอ่ะ แบบมันมันเปรี้ยวนิดนึง <laughs> เปรี้ยวแบบเป๊ะๆๆออกมา อืม อืม มีมัชเมลโล่ด้วยทุกคนมัชเมลโล่ นี่คือมาร์ชเมลโล่ นี่พิมพ์ว่าพิมพ์ต้องชอบอันนี้มากแน่ๆ พิมพ์ต้องชอบอันนี้มากแน่ๆเลย ช็อกโกแลตคอนเฟลก เห็นแล้วแบบอยากกินมาก อุ้ยน้อง น้องน่ากินมาก นี่ ฉันมั่นใจ อืม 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 อร่อย อืม อืม I love เลย ก็คือคอนเฟลกเชือกเคลือบช็อกโกแลตนั่นแหละค่ะ อืม กินเหมือนเด็กอ้วนเลย มือเปื้อนแล้วเนี่ย ไปอ่ะอันนี้ดีกว่า แพ็กเกจดูดีมาก Viennese milk chocolate dip fingers light and delicate คุกกี้ที่ dip ด้วย white chocolate no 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 คุกกี้ที่ dip ด้วย milk chocolate อ่า อู้น่ารัก อู้ อ่า เหมือนคุกกี้นม อืม คุกกี้นม อันนี้เห็นเขาเคลมว่า British potato แล้วก็บอกว่า hot ด้วยนะ hot สามพริก พริกสามเม็ด ดูกันว่า hot บ้านเขาเนี่ยมันจะ hot จริงหรือเปล่านะคะ Habanero hot wing ปีกไก่อันรูปอันนี้น่ากินมากอะ อืม กลิ่นมีความ spicy ดูดีมาก ดูดีมาก นี่ สีก็ chilli chilli อยู่นะ อืม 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 ถามว่าเผ็ดไหม ไม่เผ็ดขนาดนั้น แต่กลิ่นเครื่องเทศมันเหมือนแบบเครื่องเทศมันขึ้นมาเลยอะแต่ความรู้สึกพิมพ์เหมือนกำลังกินอาหารอินเดียอยู่ยังไงอย่างนั้น ใช่ หรือว่ามันคืออาหารอินเดีย Google ช่วยคุณได้ search ฮา บา นิโล ลืมเปลี่ยนภาษาอังกฤษ โอเค เอาใหม่ ต้องพิมพ์ใหม่ ฮาบาเนโล อ่า ไม่ใช่อะ ไม่ใช่ฮา ฮาบาเนโลเป็น เอ่อ พริกชนิดหนึ่ง อ่า ฮาบาหรืออาบา <laughs> พริกฮาบาเนโร ถิ่นกำเนิดในอเมริกา อเมริกาใต้และเม็กซิโก กลิ่นเหมือนกลิ่นที่ขึ้นมาก็น่าจะเป็นกลิ่นพริกนี่แหละ เรียกได้ว่าหอมเครื่อง หอมเครื่องมาก แต่ว่านั่นแหละ ก็ยังติดเค็มๆปะแล่มปะแล่ม น้องเหมือนจะมีวิปครีมข้างใน ต้องลองชิม อู้ <laughs> เขาก็บอกให้ฉีกตรงนี้ แต่แหกโค้ง ไม่เป็นไร <laughs> ชีวิตเราไม่ได้มีทางเดียว <laughs> เรา เรา เรามีทางเลือกหลายทางในชีวิต <laughs> เราไม่จำเป็นจะต้องไปทำทางที่เขาบอก เรา เราจะแหกโค้งไปตรงไหนก็ได้ เราจะแหกโค้งไปตรงไหนก็ได้ นะคะ แกะอะไรเนี่ย เห็นไหมนะ เห็นไหมนะ เว้ย หยิบมาเถอะ น้องเหมือนกับ ขุมทรัพย์อะไรบางอย่าง เหมือนแบบโบราณวัตถุ โบราณวัตถุสิ่งนี้จะมีสมบัติซ่อนอยู่จริงหรือไม่ สมบัติอันล้ำค่าที่แสนอร่อย อืม อืม วิปครีม อืม ขอโทษนะทุกคน อืม แต่กินเยอะๆ อาจจะเลี่ยนได้นะ แต่เขาทำยังไงให้วิปครีมไม่ละลาย วิปครีมไม่ละลาย แต่ช็อกโกแลตข้างนอกนี่กำลังจะละลายแล้ว อีก อีกนิดนึง อีกนิดนึงมันจะไหลแล้ว อืม วิถีเด็กอ้วน อยากกินน้ำผลไม้ลองมาดูกันว่าน้ำผลไม้เขาจะอร่อยหรือเปล่า อุ้ยพิมชอบแพ็กเกจเขามากเลยทุกคนเนี่ยแบบเป็นภาพวาดน้องแอปเปิลภาพวาดน่ารักมาก Sustain ด้วยนะคะทุกคน รักโลกหลอดเป็นกระดาษไม่ใช่พลาสติก อืม เป็นน้ำแอปเปิลแล้วนะคะทุกคน <laughs> เอาแหละหมดละ ชอบอันไหนมากที่สุด พิมชอบอันนี้มากที่สุด อันนี้อันนี้คือชอบแบบเป็นการส่วนตัว แต่ว่าอาจจะไม่ได้ว้าวมาก เพราะว่ามันก็ก็แค่คอนเฟกกับช็อกโกแลต แต่พิมเป็นคนชอบกินคอนเฟกอยู่แล้วไง แล้วแบบอันนี้ก็คือแบบ I love เลย แต่ว่าถ้าให้เลือกอีกอันพิมพ์ว่าอันนี้อร่อย อร่อย คือคุกกี้แบบหอม และอะไรที่ไม่ชอบที่สุด อ่ะ อันนี้พิมพ์รับไม่ได้จริงๆ ไม่ได้จริงๆ <laughs> รสชาติเธอนั้นยังตาตึง วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกับเหล่าหนมหนมหนมขนมจาก Marks and Spencer ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะ enjoy กันนะคะ ก็วันนี้ไปแหละ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายบ๊ายบาย